โทรหาหมอนี่หวะ
ฮัลโหลเพื่อน
ฮัลโหลเพื่อน อยู่ไหนอัน
โอเค อยู่บ้านนี่ มารับตา
โอเค เดี๋ยวไปรับ ได้ ได้
2 hours later.
ไป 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 โอ้ ชัดเจนมาเลย ไม่ได้เที่ยวดีเลยวันนี้
ฟังไม่ได้หยุด
หน้าตาเลยดิ หน้าตาเลยดิ ไอ้ยา
จังแล้ววันนี้ จังแล้ว
ไป ไป ต้องมาจังเลยวันนี้ ไป ไป
เอ้า นุ่ม
Handsome all the time.
รุ่นมาเร็วแล้วเนาะ
ทำไรอะ
ช่างนี่รถไม่รู้มือหนึ่งเตี้ยนู่นนับเสีย เดี๋ยว
อ๋อ ไม่ต้อง ไม่มีอะไรครับ นี่ผมดูเลยได้เสีย
ครับ
ท่อไอเสียครับ
ยังเล่นลิ้นเลยนี่
เดี๋ยวผมดูให้ เดี๋ยวผมดูให้ครับ ครับ
ไอ้ต้องเช็คหรือว่าผมยางกันนะครับ
ได้ ได้ ได้
โอเคครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาตรวจสภาพเช็ครถพร้อมใช้งาน
หล่อ all the time.
นะครับ ไปครับ นะครับ เราเช็คไฟหน้าก่อนครับ ติดไหมครับ
ติดครับ
แต่อันดับสองนะครับ เราเช็คไฟเลี้ยวข้างซ้ายครับ
ติดครับ
ข้างขวาครับ
ติดครับ
ต่อไปเราไปเช็คระบบไฟท้ายครับ อันดับสองนะครับ เราเช็คไฟเลี้ยวข้างขวาครับ ไฟเลี้ยวท้าย ติดไหมครับ
ติดครับ
นี่เขาทำได้ไงนี่ไฟหน้าก็ติดนี่หมอ
ติดครับ
ไฟท้ายครับ ไฟท้ายครับ
ติดครับ ไฟเบรกก็ติดนะครับ
ครับ มาแน่ครับ
بيحاربوا الإسلام، بيحاربوا النبي. هؤلاء، هذا الزاني ابن ها.
ไอ้ ผมเห็นคุณทำเลยเช็ครถมา
ครับ
ไปเช็คฝั่งนู้น
โอเคครับ
ครับเช็คพามิกหน้าครับ อุ้ยดูครับอย่างมีครับ
ครับอันดับสี่พระเบรกล่างครับ โอ้นี่เบรกเลยครับ พระเบรก ไปครับไปครับ
เช็คหลุมย่างครับ ยังตึงครับ เราหน้าตึงครับ
ตั้งโซ่ครับ
ฉันมาทำอะไรที่นี่
ได้เลย ไม่ต้องตั้งให้ตึงครับเดี๋ยวคัดลูกค้าครับไอ้มาให้รอก่อน ได้ครับ
นี่นะครับเรามาเช็คอาการรถสตาร์ทไม่ติดกันนะครับอันดับแรกนะครับเช็คไฟหน้าปัดกับว่าขึ้นไหม ไฟขึ้นนะครับปกตินะครับ อันดับสองนะครับเรามาเช็คเสียงปั๊มติ๊กกันนะครับ ตอนนี้ครับ ตรงนี้ครับตรงนี้ครับ แค่ครับซูมนี่ครับซูมปั๊มติ๊กครับ ปั๊มติ๊กทำงานนะครับอันดับสองครับ ไปเราไปเช็คการสตาร์ทของติ๊กมานะครับ ไม่ติดกันนี่แล้วนี่
ช่างแล้วมันนี่ติดได้เพื่อนี่มอไซค์ปักหัวเทียนไม่ใช่เสียบนี่ช่าง
แล้วกันเลย
ช่างเสียบอะผมไม่ใช่ทำรถเป็นนี่เอาเสียบครับเสียบ อ๋อช่างนี่ผม
Nice.
มาเนี่ยไม่ช่างมาได้เพื่อนี่ ครับครับเดี๋ยวนั่งดูด้วยครับครับผมไปก่อน
ผมจะปักรถอะไรฮะ
ครับครับผมไปก่อน รถเสร็จแล้วครับเอา กี่นิ้วไหมสร้างรถเสร็จแล้วครับส่งลูกค้าได้ สตาร์ทให้ครับ ติดครับ ดูนะ
ครับ โอเคครับดีแล้วครับนี่
เสร็จแล้ว
ครับได้ไหมครับ
เสร็จแล้ว
ซึ่งตกลงเราแบบมือครับ
แล้วตัดให้ติดครับ
เอาแล้วว่ามันมาซ่อมเนี่ยตั้งติดแล้ว
ครับตัดติดแล้วครับ
อ๋อติดแล้วนะ ได้ครับไป นี่ซึ่งเรา
ไอ้
ทำได้มาครับนี่ครับ
เปลี่ยนไปหน้าไปซ้าย รถในงานไปล่างครับ
อะไรครับ
ไปร้อยครับ
เดี๋ยวนี่ช่างเลย
ไม่ได้
นี่ช่าง
เมน
ไม่เอาไปปลาเดี๋ยวกิน กับผม
เฮ้ย